สวัสดีครับผมสัมพันธ์จากโรงกลึงมานิจกลครับวันนี้พามาส่งแบบหล่อลูกค้าเก่านะครับเป็นแบบหล่อเสาเข็มไอต้นคู่ความยาว12 เมตร 20นะครับตัวนี้ลูกค้ามีอยู่แล้วตัวหนึ่งนะครับผลิตไม่ทันนะครับต้องสั่งตัวใหม่เพิ่มขึ้นมาเสริมทับนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วตัวนี้เพิ่ม option ด้วยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวโต๊ะกับ option เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็มาลงกันที่โรงงานของลูกค้านะครับก็ไปลงหล่อคอนกรีตนะครับพวกคอนกรีตอัดแรงอยู่แล้วนะครับมีพวกเครื่องดึงลวดอะไรอยู่แล้วนะครับสั่งแบบของเรามาเสริมนะครับ ตัวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับก็คือแบบหล่อเสาเข็มไอต้นคู่22นะครับความยาว12 เมตร 20นะครับ ตัวนี้สเปคพื้นฐานนะครับใช้ปูนอยู่ประมาณ 0.94 คิวนะครับใช้ลวด PCY อยู่ประมาณ10 กิโลกรัมนะครับร้อยลวด PCY 4 เส้นนะครับต่อต้นนะครับ นี่นะครับตัวหน้าตัดก็ประมาณนี้นะครับหน้าตัดลูกค้าเลือกได้นะครับจะเป็นมก.หรือจะปีกหนาปีกบางปีกกว้างนะครับอันนี้เลือกหน้าตัดเป็นมก.มานะครับก็เราสามารถสั่งพับได้หมดเลยครับทีนี้เวลาเรามาติดตั้งให้นะครับก็ทำการปรับระดับน้ำให้ประมาณนี้นะครับ มาดู option ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มเข้ามานะครับมีอะไรกันบ้างนะครับตัวแรกนะครับก็คือ ฝานะครับ ใส่ dowel นะครับ DB12 นะครับ4จุดด้วยกันนะครับพวกนี้ไปทำพวกงานรั้วกำแพงนะครับกันเสาล้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เจาะเสริมรู dowel ต้องเจาะที่ฝานะครับแล้วก็เจาะที่ตัวกั้นด้วยอันนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมาจากแบบปกติ นี่นะครับตัวกั้นเราก็ เจาะ รู dowel ให้นะครับ ต่อมา option หัวแหลมนะครับ อันนี้เป็นเสาไอเป็นแบบหัวแหลม ปกติเราจะเห็นตัวในเสาเหลี่ยมตันนี้จะเป็นหัวแหลมนะครับไอเราก็สามารถทำได้นะครับก็มาดู ตัวสเปคกัน นี่นะครับประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหล็ก4 มิลนะครับ ลูกค้าสั่งความหนาได้ครับ อยากได้หนากว่า4 มิลก็ได้ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นฝาเดิม เผื่อไว้ใช้แบบไม่ใส่โดเวลก็ใส่ฝาเดิมได้ และนี่ก็เป็นพวกตัวหนอนลิ่มอะไรต่างๆนะครับตัวกันเหล็กคาตัวกันปลาตะลวด ก็อะไหล่ที่อยู่กับโต๊ะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้หลักการทำงานนะครับก็คือ ไม่ได้ใช้น็อตเลยนะครับใช้อยู่3อย่าง ก็คือ ตัวลิ่ม ตัวหนอน เหล็กค้ำ คือใช้ค้อนอย่างเดียวก็จบงานได้เลย เป็นฝาเปิดข้าง ประกอบเข้าไปอย่างนี้ตัวฝามีมือจับให้ มีตะขอใส่โซ่ให้ ก็แล้วแต่ว่าจะทำแบบไหนถ้ามี เครนอย่างนี้ ก็ใส่โซ่ได้ง่าย หลักการทำงานก็คือตัวหนอนเนี่ยนะครับเอาไว้ล็อกตำแหน่งไม่ให้ฝามันเยื่อนมาข้างหน้าเกินไป ส่วนตัวลิ่มตีอัดเข้าไปเพื่อให้มันชิดกับพื้น ก็หลักการทำงานประมาณนี้ เวลาเรามาส่งแบบหล่อเนี่ยแบบหล่อ12 เมตร 20 เราจะตัดครึ่งมา เพราะความจริงเราต่อมาที่โรงงานแล้ว แต่ขนไม่มาไม่ได้เพราะมันยาวเราก็จะมาต่อให้ใหม่ที่หน้างานที่นี่นะครับก็คือจะเป็นรอยต่อ ฝาก็จะมาประกบกัน โดยรอยต่อนี้ก็จะมีตัวหนอนช่วยอีกเพิ่มอีกนะครับแล้วก็มีลิ่มมีเหล็กค้ำเสริมอีก ลูกค้าก็สามารถสั่งความยาวพิเศษได้นอกจาก12 เมตร 20เนี่ยอย่างเคสเนี้ยความจริงลูกค้าจะสั่งเป็น24 เมตรเลยก็ได้ แต่พอสั่งมา12 เมตรมา2ต้นเนี่ยมาต่อกันไม่แนะนำมันไม่ขึ้นพร้อมกันเดี๋ยวตะเข็บตรงกลางจะไม่เนียน อันนี้ก็ไปด้านหนึ่ง ไปด้านหนึ่งก็ใส่ฝาไว้ให้ดูแล้ว ตัวฝาก็คือจะมี สลักลิ่มล็อกไว้อย่างนี้ให้ได้ระนาบขนาดประมาณนี้นะครับโต๊ะตัวใหม่ที่เรามาติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็วางต่อกับโต๊ะตัวเก่าเลย นี่คือโต๊ะตัวเก่าที่ลูกค้าใช้มาได้เกือบปีเหมือนกัน ผลิตไม่ทันนะครับออเดอร์เยอะ ทีมงานก็ได้เตรียมแบบเพื่อจะเทปูนแล้วอันนี้ก็คือผมไม่แน่ใจว่าทำเสากี่เมตรนะมีหลายระยะ3 เมตร 4 เมตร ก็เขาใส่ตัวกั้นไม่เท่ากันเนี่ยการทำเสาเข็มก็คือพวกนี้ก็จะต้องใส่ปลอกเสาปลอกแบบสไปรัลดึงถ่างได้เลย อย่างนี้ นี่พรมน้ำมันไว้อย่างดีแล้ว เวลางานพวกนี้นะครับเราใส่ลวดใส่ปลอกให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยปิดฝาอย่างนี้ ถ้าไปปิดฝาแล้วมาใส่ปลอกใส่ลวดที่หลังจะลำบาก อันนี้เขาใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เตรียมปิดฝาเพื่อทำการดึงเทปูนต่อไป ผมให้ดูบรรยากาศ ด้านนี้เป็นด้านดึงลวดจะทิ้งปลายลวดไว้ยาวหน่อย ด้านนี้ก็ยัง ไม่ได้ปิดฝาแต่ก็คือใส่ปลอกผูกปลอกไว้เรียบร้อยแล้ว ฝาก็วางไว้ข้างล่างอย่างนี้ได้เลย แบบก็เวลาใช้ครั้งแรกก็จะเปื้อนน้ำมันหน่อย อันนี้สังเกตทรายเยอะนะฮะทรายเยอะ เขาไว้ใส่ตัวกั้น การพวกน้ำปูนเข้า รุ่นใหม่เอาเหล็กคาดมาปิดไว้ให้แล้วน้ำปูนจะได้ไม่เข้าตัวกั้น มีโต๊ะตัวเก่าก็ประมาณนี้ แล้วก็เก็บข้อมูลการใช้งานจากลูกค้าด้วย แก้งานเก่าๆพอมีรูโดเวลเนี่ยเราก็เพิ่งเคยทำให้ไม่กี่ท่าน น้ำปูนชอบรั่วออกมาเห็นไหมฮะ พอรั่วออกมามันติดโดเวล เอาออกยากลูกค้าบอก ตัวใหม่เราก็เลยแก้มา เจาะรูล่างเห็นนะรูล่าง น้ำปูนจากโดเวลตรงนี้ ลงรูล่างตรงนี้เลย จะได้ไม่พอก ปูนจะได้ไม่พอกอยู่ที่ฝาจะได้แกะได้ออกได้ง่าย ทีนี้ก็มาดูผลงานที่ลูกค้าได้ทำกัน สต็อกจะน้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าส่งตลอด ถึงต้องสั่งแบบมาเพิ่มเพราะว่าผลิตไม่ทัน ตัวนี้ผมไม่แน่ใจน่าจะเป็น3เมตร แล้วตัวนู้นก็จะเป็น4เมตร ลูกค้าไปทำพวกงานรั้วหรือรั้วกำแพงอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นแผ่นตัวนี้ไหม แผ่นนี้ลูกค้าก็ทำกันเอง มีแบบอยู่แล้ว ก็คิดว่าน่าจะเอาตัวนี้ไปเสียบหรือเปล่า ผมเองก็ไม่แน่ใจนะ แต่ให้ดูตัวเสาแล้วกัน ตัวเสาก็จะมีปลายโดเวล โผล่ขึ้นมาอย่างนี้ ก็อันเนี้ยเขาไม่ได้โผล่มายาวมาก เขาเพื่อให้โคนเสาเนี่ยมีความแข็งแรงไม่ล้มเวลาไปเสียบในคานใน footing ก็เสาก็โอเคนะครับ ใหญ่แข็งแรงดี มีหูยก2ตำแหน่งอย่างนี้ ก็ถือว่าใช้ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับโรงกลึงมานิตย์ จักรกลนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ฝากติดตามได้ใน Facebook YouTube LINE แอด แล้วก็ TikTok นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ